สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้สำหรับคาบป ห้า ของเรานะครับ หลังจากที่เราพักการพักการเรียนมาสัปดาห์หนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เคลียร์งานทั้งภาษาไทยทั้งวิชาอื่นต่างๆมากมายนะครับ สัปดาห์นี้ก็กลับมาเรียนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้อ่าเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เปลี่ยนเรื่องนะครับ เรื่องที่แล้วเนี่ยนะครับเราเราป้วนเปี้ยนอยู่กับการศึกษาอารยธรรมนะครับของต่างประเทศที่มีผลในไทยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นจีนอังกฤษนะครับ หรืออะไรอ่ะอินเดียที่เข้ามามีส่วนร่วมในไทยนะครับ วันนี้เรายังเราจะเจาะนะครับ เราเปลี่ยนเรื่องนะครับนะเราเปลี่ยนเรื่องมาในอาณาจักรอยุธยานะครับ หรือพูดถึงเรื่องที่อยู่ในประเทศเราบ้างนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ในยุคนั้นในยุคยุคนั้นสักยุคหนึ่งนะครับนะ ในไทยของเรานะครับ เราวันนี้เราอยู่ในไทยนะ ไม่ได้ออกไปต่างประเทศแล้วนะ อาณาจักรอยุธยามีอะไรบ้างนะครับอ่ะอยุธยาเองเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ ความจริงแล้วเนี่ยมันมันเป็นทั้งชื่อเมืองแล้วก็เป็นชื่อยุคด้วยถูกไหมทั้งอ่าสมัยนะเป็นเป็นชื่อสมัยด้วยถูกไหมครับ เวลาเราเรียกก็เรียกสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ในความจริงๆแล้วอยุธยาเนี่ยก็เป็นที่สถานที่ตั้งด้วยนะครับนะ เป็นที่เอ่อเมืองเป็นเมืองหลวงตอนนั้นนะครับ คือเมืองอยุธยา ถ้าปัจจุบันนี้คือกรุงเทพมหานครถูกไหมนะครับ แล้วก็เรียกว่ารัตนโกสินทร์คือใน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 ฝั่งในฝั่งรัตนโกสินทร์คือเมืองหลวงถูกไหมครับ ในปัจจุบันอ่ะในในครั้งนอในในครั้งนู้นนะครับ ในในเมื่ออดีตนะครับ อยุธยาเคยเป็นเมืองหลวงของเรานะ ถ้าดูตามแผนผังนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนก็เกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยาทั้งหมดเลยนะครับนะทำไมถึงยกมาอยุธยามาเรียนเพราะอยุธยาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความยาวนานแล้วก็เก่าแก่แล้วก็มีเรื่องหลายเรื่องให้ได้ศึกษาครับ อยุธยาเนี่ยก็แยกเป็นพัฒนาการอยุธยา ภูมิปัญญาไทย สมัยอยุธยาประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับ อ่า ก็จะมีเนี่ยที่เรารู้จักเรียนชาวบ้านบางระจัน อ่า พระนารายณ์มหาราชก็เกิดในอยุธยาหมดเลยนะครับนะ พระนเรศวรนะ บรมไตรโลกนาถนะครับนี่อยู่ในอยุธยาหมดเลยนะ แล้วก็เป็นเรื่องของประวัติบุคคลสำคัญด้วยนะครับ ภูมิปัญญานะครับ เช่นอะไรอ่ะ การต่อเรือนะครับมาศิลปะการปกครองนะครับ ภูมิปัญญาการขุดคลองต่างๆนะครับนะอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองที่มีน้ำล้อมรอบเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเมืองหลวงใช่ไหมป้องกันข้าศึกบุกด้วย แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไร มีเป็นเมืองน้ำเยอะนะครับ ก็ต้องขุดคลองไว้เพื่อให้ชาวบ้านใช้ใช้กันอะไรแบบเนี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ อ่าความเป็นอยู่ด้านต่างๆของอยุธยานะครับแล้วก็เริ่มที่การสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะ อ่ะนะครับ ถ้าดูตามสมัยนะครับมันจะแบ่งเป็นประมาณนี้นะอันนี้ไม่มีหนังสือนะลูกนะ สุโขทัยเริ่มก่อนนะครับสุโขทัยคือยุคของพ่อขุนรามนะพ่อขุนรามคำแหงนะ ก็ประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าสองถึงสองศูนย์ อ่าสองศูนย์ศูนย์หกนะครับนะปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ ก็ย้อนไปเมื่อประมาณห้าร้อยปีเจ็ดร้อยปีที่แล้วนะครับก็เป็นปีของอ่าสมัยสุโขทัยนะครับโดยเริ่มที่ พ่อคุณศรีอินทราทิตนะครับก็คือพ่อของพ่อขุนรามนั่นเองนะพ่อขุนรามคือคนประดิษฐ์อักษรไทยเนี่ยนะที่ที่ที่โค้ชเคยเอาเคยให้ดูศิลาจารึกเนี่ยนะครับนะก็พ่อคุณศรีอินทราทิตเป็นพ่อของพ่อขุนรามนะสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีจนกระทั่ง สุโขทัยถูกรวมกับอาณาจักรอยุธยานะครับสุโขทัยอยู่เหนืออยุธยาไปหน่อยนึงนะอยุธยาก็เริ่มจากพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือพระเจ้าอู่ทองนะที่เรารู้จักกันขึ้นครองราชย์นะครับนะ จะสังเกตว่าเนี่ยอ่า สุโขทัยเนี่ยพันอ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยใช่ไหมถึงสองพันก็อายุประมาณสามร้อย สามร้อย สี่ร้อยปีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสังเกตไปที่อยุธยานะครับนะ จะเริ่มตั้งแต่พันแปดนะหนึ่งพันแปดร้อยนะพูดง่ายคือพูดง่ายคือเนี่ย สุโขทัยยังไม่ทันล่มสลายไปนะครับนะอยุธยาก็เริ่มก่อตั้งตัวขึ้นมาแล้ว นะ เริ่มตั้งแต่ประมาณพันแปดร้อยประมาณพันเก้านะครับไปจบที่สองพันสามร้อยนะครับก็คือ อ่าอายุประมาณห้าร้อยกว่าปีเลยนะห้าร้อยเกือบหกร้อยปีนะครับนะที่มีกรุงอยุธยาขึ้นมาคืออย่างที่บอกว่าอยุธยาเนี่ยมันประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับนะ อ่าพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์สถาปนากรุงอยุธยาขึ้นมาเป็นเมืองหลวงนะครับจนถึงปีหนึ่งแปดเก้าสามนะแล้วก็สมเด็จพระที่นั่งอ่า อ่า สุริยาตอมรินทร์นะครับก็คือพระเจ้าเอกทัตนั่นเองนะเอกทัตคือ ท่านท่านท่านมีตาเดียวนะครับก็เลยชื่อว่าเอกทัตนะเอกแปลว่าหนึ่งนะครับนะ ก็ในปีสองสามหนึ่งศูนย์ก็เป็นปีที่อยุธยาล่มสลายไปนะครับแล้วก็ก่อตั้งขึ้นมาเป็นกรุงธนบุรีกรุงธนบุรีนี่มีอายุประมาณสิบกว่าปีเท่านั้นเองนะครับไม่นานเท่าไหร่นะกรุงธนบุรีนี่เริ่มตั้งแต่สองพันสามร้อยสิบจนถึงสองพันสามร้อยยี่สิบสามนะครับนะสิบกว่าปีเท่านั้นเองนะครับเริ่มอ่าเริ่มจากพระเจ้าตากสินสถาปนากรุงนะครับนะ บางที่หนังสือบางเล่มก็เรียกพระเจ้าตากสินว่าอ่าพระเจ้ากรุงธนบุรีนะพระเจ้าธนบุรีอะไรก็ว่าไปนะครับนะแต่ว่ามีกษัตริย์องค์สำคัญคือพระเจ้าตากสิน นะครับ จนถึงปีสองสามสองห้านะครับสองสามสองสามสองห้าจากปีนี้ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถูกไหมก็ย้อนไปประมาณสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับก็ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาเริ่มต้นที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับหรือที่เรารู้จักกันในใน รอหนึ่งนั่นเองนะครับนะรอหนึ่งรอสองรอสามเนี่ยเราเริ่มเรียกกันในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับขึ้นครองราชย์สถาปนาเมืองกรุงเทพมหานครขึ้นมาเป็นเมืองหลวงนะครับ นะแต่วันนี้เราจะเรียนนี่อยุธยาอันนี้นะครับนะอยุธยา นะอยุธยาวันนี้เราเรียนอยุธยา อยุธยานะครับเป็นเมืองหลวงนะครับเป็นเมืองหลวงในเมืองหลวงในยุคนั้นนะครับเนี่ยนี่คือภาพวาดจำลองนะโดยโดยชาวฮอลันดาฮอลันดาคือฮอลแลนด์นะครับคือในช่วงนั้นนะมีการติดต่อกับต่างประเทศมากนะต้องบอกว่ามาก นะครับมีการส่งคือนอกจากจะมีคนต่างประเทศเข้ามาแล้วนะครับเริ่มมีการส่ง ส่ง ขุนนาง จากในเมืองของเราจากในประเทศเราเนี่ยไปนะถ้าใครได้ดู บุพเพสันนิวาสเนี่ยก็เรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในยุค ในยุคของอยุธยานะครับในสมัยอยุธยาก็มีการเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นช่วงปลายๆแล้วนะ กรุงศรีอยุธยาสถาปนาขึ้นในปีหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้าสามนะครับที่สุดสองสามหนึ่งศูนย์ ในช่วงเวลานี้อยุธยาได้พัฒนาการเมืองการปกครองเศรษฐกิจมากมายนะครับ การสถาปนา อาณาจักรอยุธยา มีลักษณะภูมิประเทศนะดูภูมิประเทศก่อนนะครับเป็นเกาะ นะสาเหตุที่ว่าเป็นเกาะเพราะว่ามันล้อมรอบด้วยน้ำนะครับแม่น้ำสามสายล้อมรอบอยู่คือลพบุรีป่าสักแล้วก็เจ้าพระยา ล้อมรอบ ล้อมรอบอาณาจักรอยุธยาอยู่นะครับโดยผู้ที่สถาปนาคือสมเด็จพระเจ้าอาสมเด็จพระพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือพระเจ้าอู่ทอง นะ ภูมิประเทศนะครับก็เดี๋ยวอันนี้โค้ชถ่ายมาไม่ชัดนิดนึงนะ ดูในหน้าความจริงมันอยู่ตั้งแต่หน้าหกสิบหกสิบห้าสามสิบห้าแล้วนะลูกดูตามกันไปนะ อ่าเนื่องจากมีน้ำลำคลอง เนื่องจากมีน้ำมากมายนะครับมีน้ำล้อมรอบนะครับก็จะเหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างยิ่งนะครับมันเลยทำให้เป็นหัวเมืองที่มีการรับส่งพวกพืชผักอะไรอยู่ต่างๆนานาข้าวหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะมันมันเพาะปลูกได้มากมายนะครับพอมีพอมีน้ำล้อมรอบนอกจากจะเพาะปลูกดีแล้วอะไรอีก เมื่อก่อนเราเดินทางทางเรือถูกไหมมันก็สามารถมีเรือเนี่ย ขับเอ่อขับเข้าขับออกได้นะครับนะเป็นเส้นทางติดต่อคมนาคม ได้อย่างสะดวกนะครับเพราะมีเพราะมีเรือแล้วก็ มีแม่น้ำที่มัน ทอดยาวไปที่ทะเลได้ไม่ไกลจากทะเลมากนะครับทำให้เราสามารถเดินทางไปสู่ต่างประเทศได้ นะครับ เป็นชุมชนที่มีความเจริญนะครับแล้วก็ทำให้ อยุธยารุ่งเรืองมากในเวลาต่อมานะครับอยุธยาเนี่ยรุ่งเรืองมายาวนานถึงสี่ร้อยสิบเจ็ดปีเลยนะนะครับมีกษัตริย์สามสิบสามพระองค์นะ เนี่ยอย่างสมัยรัตนโกสินทร์ของเรามีรอสิบถูกไหมก็คือมีกษัตริย์สิบพระองค์แต่อยุธยาในยุคนั้นนะมีมีสามสิบสามพระองค์แล้วนะ นะครับ มาดูบางรูปเออไม่ใช่บางท่านนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะอ่าอย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็ที่ที่รู้จักกันไปแล้วคือพระสมเด็จพระสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนะครับผู้ก่อตั้งอาอาณาจักรอยุธยานะครับ แล้วก็ อ่าที่น่าจะรู้จักอีกก็คือพระนเรศวรนี่นะครับนะพระนเรศวร นะใครเคยดูพระนเรศวรแล้วก็พระเอกาทศรสนะครับนะ พระนเรศวรคือพระองค์ดำถูกไหมพระเอกาทศรสคือพระองค์ขาวนะครับก็คือ คนพี่กับคนน้องนะคนพี่กับคนน้องนะ แล้วก็มี ที่น่าจะรู้จักนะครับพระเจ้าปราสาททองนี่ก็มีผลงานมากมายนะครับ แล้วก็นี่ที่อยู่ใน บุพเพสันนิวาสนะครับ ที่เราเรียกกันว่าคุณหลวงนะใครใครใครเคยดูนะ เรียกว่าคุณหลวงนะเห็นไหมคุณหลวงนารายณ์นะครับคือพระนารายณ์มหาราชนะเริ่มมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประเทศแล้วก็มีการเอาบาทหลวงต่างประเทศมาเผยแพร่ในไทยอะไรแบบนี้นะครับนะมีฝั่งมีทั้งคนไทยที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะ แล้วก็มีพระเพทราชานะครับนี่น่าจะรู้จักหรือที่เรารู้จักของพระในนามของพระ พ่อของพระเจ้าเสือนะครับนะแล้วก็เป็น พระสันเพชรที่แปดนะครับหรือพระเจ้าเสือนะครับนี่อยู่ในพระอยู่ในเรื่องอยู่ในเรื่องนี้หมดเลยนะสามสามองค์นี้นะ สามสามคนนี้อยู่ในอยู่ในบุพเพสันนิวาสหมดเลยนะครับนะ แต่สามคนนี้นะ นะครับ อ่ะนะครับนี่คนนี้พระนารายณ์มหาราชนะครับหรือที่เรารู้จักกันอ่าพระคุณหลวงนารายณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าใครจำได้ฉากที่ฉากที่ต่างประเทศมาแล้วก็ใช้พานเนี่ย อ่ายื่นให้นะครับนะคือยื่นให้ ยื่นให้พระนารายณ์นะครับยื่น เขาเรียกว่าอะไรยื่น คำสอนของคริสต์ ของศาสนาคริสต์ให้พระนารายณ์นะครับมีการติดต่อโดย พญาโกษาปานนะครับนะพญาโกษาปานคือคนที่ โตมาด้วยกันนะโตมาด้วยกันกับกับพระพระนารายณ์เลยนะครับนะก็ทำการไปติดต่อกับต่างประเทศนะครับเหมือนเป็นมือขวาของพระนารายณ์เลยอะไรประมาณเนี้ย นะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งอ่ะอีกอีกคนนึงนะครับคือพระนเรศวร นะครับพระนามพระนเรศเนี่ยนะครับว่าคงก็แล้วแต่คนเรียกนะ ก็ พระนเรศวรกอบกู้เอกราชจากพม่านะครับนะถ้าใครจำกันได้นะคือ ถ้าใครเคยดูนะตอนเด็กๆถูกจับไปเป็นเชลยถูกไหมแล้วก็ไปตีไก่จนชนะพม่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็กลับมาพอเป็นเชลยปุ๊บพอเริ่มโตเขาก็เป็นสัญญากันว่าต้องส่งกลับมาที่ไทยแล้วก็ซ่องสุมอ่าเขาเรียกว่าอะไรฝึกฝนตนเองนะครับแล้วก็ฝึกฝนทหารบ้านเมืองจน รบชนะพม่าอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีการประกาศอิสรภาพว่าเออต่อไปนี้คนไทยเราจะไม่เป็นอ่าเนี่ยรูปอย่างรูปที่โค้ชหามาเนี่ยเขากำลังเทน้ำอยู่นะครับเขาเรียกการหลั่งน้ำนะหลั่งน้ำพิพัฒน์สัตยาคือ เป็นการหลั่งน้ำต่อหน้า ทหารเป็นเป็นร้อยแล้วก็ขุนนางต่างๆแล้วก็เหมือนให้คำสัตย์คำสัตย์สาบานว่าต่อไปนี้คนไทยเราจะไม่เป็นทาสของพม่าอีกต่อไปแล้วก็ ตั้งใจทำศึกนะครับจนกอบกู้เอกราชจากพม่าได้นะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะวันนี้ยังไม่มีการบ้านสำหรับเรื่องอาณาจักรอยุธยานะครับ ครั้งหน้านะครับก็จะมีการบ้านนะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับเรื่องอาณาจักรอยุธยานะครับวันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะรู้จักกัน คร่าวๆก่อนไม่มีอะไรแล้วนะครับโค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ